เราจะทำอะไรวันนี้เราทำอะไร
คางคก
เราไม่ทำคางคกสิเราจะทำเอแคลร์
แค่
ไม่เป็นไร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 
มันเลอะใช่ไหม
อร่อยไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับอ่ะทำไมนิ่งอ่ะ ทำไมนิ่งอ่ะพี่ผ่านไม่ผ่านเอแคลร์คุณแม่
มันแบบหวานหวานเกินไป
อ้าวตายละแม่ต้องลดน้ำตาลลงเหรอ
ไม่รู้ อันนี้ตัดสินไม่ได้อ่ะ
ทำไมตัดสินไม่ได้อะแล้วอย่างนี้จะได้ทำ อี พี ต่อไปไหมอ่ะ
คงไม่ได้แล้วล่ะ
แม่ไม่เชื่อต้องให้คนอื่นแม่ขอตัวช่วยให้คนอื่นชิมอ่ะอีกทีหนึ่ง
เลิก เลิกกองแล้ว ทุกคนกลับบ้านได้
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมได้เวลาของด้าพาเข้าอะไร
ได้ค่ะเข้าครัว
ครัวเย้ อี พี ที่สี่นี้นะคะน้องดีนน้องดีนเมนูนี้พี่ดีนชอบด้วยแม่เตรียมของอุปกรณ์เอาไว้เลยเราจะทำอะไรวันนี้เราทำอะไร
คือ
คืออะไร
คางคก
เราไม่ทำคางคกสิเราจะทำเอแคลร์อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะพี่ช่วยแม่หรือเปล่าวันนี้บอกก่อนจะช่วยแม่ทำเอแคลร์ไหม
แค่ คือมันจะ ช่วยยุ่ง
ช่วยยุ่งนะแล้วตกลงถ้าวันนี้พี่ดินชิมแล้วถ้าอร่อยแม่จะได้ไปต่อไหม
เลือกเอง ได้ไปต่อ
แต่ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ได้ไปต่อ
ให้เลิกรายการเลย
ค่ะ ค้างเลย
อ่ะเอาอีกแล้วมีการท้าด้วยบอกว่าถ้าไม่อร่อยไม่ต้องทำรายการเลยด้าพาเข้าครัวต้องยุบรายการเลยมาดูส่วนผสมเราจะแบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วนด้วยกันสำหรับเอแคลร์นะคะจะมีส่วนผสมของแป้งแล้วก็มีส่วนผสมของไส้เอแคลร์นั่นเอง เริ่มเลยพี่ดินใช้หม้อก่อนเลยค่ะวันนี้เราจะตั้งไฟด้วยนะคะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่ากับเนยลงไปก่อนค่ะน้องดีมาดูคุณแม่ทำเปล่า ใส่น้ำลงไปเลยนะแล้วก็ตั้งไฟค่ะอ่ะใส่เนยลงไปค่ะ ก็คือต้มน้ำแล้วก็เนยนะคะให้ละลายไปเลยนี่ทุกคนเชื่อมาสูตรนี้นะมีคนแบบอยากจะแบบสั่งซื้อด้วยอ่ะจะขอ
ทำอาหาร เหมือนนี้เลย
ซี เอฟ เอแคลร์ด้าจริงๆอ่ะเอาพวกนี้ผสมรวมกันไปได้เลยนะใส่ผงฟู จะร่อนก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปก่อนเลย
มาแล้วครับแม่
เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปเลยแล้วก็คนค่ะ ก็คือบางคนจะใช้เป็นกระทะก็ได้นะคะอันนี้ด้าถนัดว่าด้าว่าเป็นหม้อดีกว่าแล้วก็พยายามบี้ๆค่ะให้แป้งกับตัวของเนยกับน้ำอ่ะผสมให้เข้ากันสูตรนี้ได้ประมาณสักประมาณหกสิบลูกนะอันนี้ค่ะให้มันได้งวดๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปิดไฟได้เลย
คุณผู้ชมไม่เห็นมีใครดูเลย
เอาลงจากเตา ฮะเขาก็ดูอยู่ในนี้ไงจริงๆอะค่ะเราจะใช้
มิน หน่อยอยากลองทำบ้าง
ตัวนี้ค่ะเครื่องมิกเซอร์นะให้แบบว่าตัวแป้งเอแคลร์รู้สึกว่าอุ่นๆนะคะแล้วค่อยใส่ไข่อย่าเพิ่งใส่ตอนร้อนนะเดี๋ยวไข่มันสุก แม่ทำขนมเก่งไหมลูก
บางอันก็ไม่อร่อยนะ
<laughs> อย่างเช่นอะไรไม่อร่อย
คัน เยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตาคือผิดพลาดมาก
คือผิดพลาดใหญ่หลวง
เขาบอกว่า มันไม่เห็นเป็นเยลลี่เลยมันเหมือนมัชเมลโล่ใช่ไหม
ขอบอกคนนี้ร้ายหลายท
ใครร้ายบอกสิใครร้าย
กินดี
หมุนเออเออโอ้โหพี่แรงเยอะอ่ะ
เยอะ เยอะ
พี่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้เลยน่ะโอเค อุ่นและใส่ไข่พี่ดินตอกไข่แล้วก็ใส่ทีละฟองอย่าใส่ทั้งหมด
โอเค
อ่ะใส่ไข่ ระวังเปลือกตกลงไปด้วยนะลูก อ้าเปลือกตกลงไปด้วยอ่ะระวังสิลูก
อันต่อไปตา
อ่าปั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่าตอกไข่ค่ะอีกฟองนึงค่ะ
เอามา
โอเค
อ้าว
ไม่เป็นไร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 
มันเลอะจ้ะ
<laughs> เนื้อเนียนๆสวยๆแบบนี้โอเคอันนี้พร้อมบีบแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะเราเอาตัวเนื้อของแป้งเอแคร์ค่ะมาใส่ในที่บีบแบบนี้ใครไม่มีที่บีบแบบนี้เนี่ยใส่ถุงพลาสติกที่มันเป็นถุงถุงพลาสติกใสอะค่ะแล้วก็ตัดหัวก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครมีหัวบีบลายของเอแคร์ก็จะสวยขึ้นน้องดีมาช่วยคุณแม่บีบไหมครับ เอาโอเคมาน้องดีนช่วยจับถาดให้คุณแม่ได้ไหมครับหนึ่งสองสาม
แม่ครับ
Skill การทำอาหารคุณได้ไม่ธรรมดา
ไม่ออกแล้วไม่ธรรมดามีแบบความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะพร้อมอบแล้วอันนี้ค่ะเอแคร์สูตรด้าก็คือว่า warm เตาอบนะคะอุณหภูมิสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสอบรอบแรกสิบนาทีแล้วก็รอบสองอบต่ออีกห้านาทีใช้ความร้อนลดลงมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเตรียมเอาเข้าเตาอบเลยจ้า นี่ค่ะเข้าเตาอบเลย แล้วก็ตั้งอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะรอสิบนาทีเดี๋ยวมันก็จะขึ้นฟูแล้วก็รอบสองก็คืออบอีกห้านาทีหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของไส้คัสตาร์ดกันบ้างวันนี้ด้าไม่ได้ใส่เป็นไส้กาแฟหรือช็อกโกแลตใดๆนะคะเป็นไส้คัสตาร์ดง่ายๆเลยเอแคร์จริงๆแล้วถ้า original จริงๆอ่ะต้องเป็นไส้คัสตาร์ดแล้วจะอร่อยเราต้มนมก่อนค่ะนมที่บอกไว้เราใช้ห้าร้อยกรัมนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะระหว่างนี้เราก็จะเอาน้ำตาลทรายน้ำกับไข่มาผสมกันก่อนเทน้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็ผสมไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะแบบนี้ให้แบบตัวน้ำตาลละลายนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วให้น้องดีนชิมดีกว่า
ระหว่างของคาวของหวานพี่ด้าชอบทำอะไรมากกว่ากัน
ถ้าถามด้าหรอจริงๆแล้วชอบทำขนมเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยอะเด็กๆอะอยากเป็นแบบเป็นเชฟทำขนมอะไรอย่างเงี้ยอยากเปิดร้านเบเกอรี่นี่คือความฝันตอนเด็กๆก็จะชอบจริงๆอะถ้าเรื่องขนมอะทำตั้งแต่เด็กแล้วเนาะทำเริ่มแบบเมนูแรกก็จะเป็นแบบบลูเบอร์รี่พายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบก็ทำมาแล้วอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้แบบว่าตัวนมอุ่นๆก่อนนะคะแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ช่วงนี้ที่ใส่แป้งข้าวโพดเราก็ต้องขยันคนนะเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปได้เลยคนให้ตัวคัสตาร์ดมันเริ่มแบบข้นๆเหมือนมายองเนสสูตรนี้ฉันปรับจนสูตรจนแบบทุกคนชมอร่อยอ่องแบบขอให้ทำให้กินอ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะไส้คัสตาร์ดได้แล้ว สวยมากเลยพี่ดินดูสิคะ เอแคร์คุณแม่สวยไหมตอนนี้เราต้องพักให้เอแคร์เย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะบีบไส้ตอนในขณะที่ไส้ร้อนแล้วก็เอแคร์ร้อนจะทำให้อายุการเก็บอ่ะมันจะอยู่ได้น้อยมันก็จะเสียไวแต่ถ้าเรารอให้แป้งเอแคร์เย็นแล้วก็ไส้เอแคร์เย็นแล้วก็บีบไส้ในตอนนั้นแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไปอันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะแต่ให้ดีก็คือประมาณสัก หนึ่งถึงสาม วันจะกำลังดีมากเพราะฉะนั้นระวังนะอย่าใส่เอแคร์ตอนร้อนถ้าเกิดว่าไส้เนี่ยค่ะทำไส้คัสตาร์ดเสร็จแล้วนะคะวิธีการก็คือว่าหา wrap อะค่ะอย่า wrap ข้างบนนี้นะเพราะไอน้ำมันจะขึ้นทำให้เสียง่ายเราต้อง wrap ให้ติดกับเนื้อขนมเลยเนาะ wrap เสร็จเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะแล้วก็รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้มันเย็นนะคะแล้วเสร็จแล้วค่อยเอามาบีบไส้นะคะวันนี้เดี๋ยวจะบีบให้ดูวิธีการบีบไส้เป็นยังไงเนี่ยค่ะพอแป้งเย็นแล้วเนาะเราเจาะรูแบบนี้นะคะนี่เจาะรู ตรงนี้อันไหนไม่สวยเทคนิคของด้าคืออะไรรู้ป่ะถ้าอันไหนไม่สวยอะบีบไส้เสร็จแล้วก็ใส่เข้าปากไปเลย <laughs> ไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็นนะคะเทคนิคนะคะนี่นะคะเราก็บีบเข้าไปเนี่ยค่ะไส้มันก็จะเริ่มเข้าไปละโอ้ย โอ้ยเอาใหม่ใหม่แบบ
ไหนบอกว่าไม่ธรรมดา
อย่างเนี้ยอันนี้เละ อืมอร่อย น้องดีนคุณแม่ทำเอแคลร์เสร็จเรียบร้อยแล้วชิมให้คุณแม่หน่อยสิเนี่ยแม่จะได้ไปต่อไหมผ่านไม่ผ่านพี่ชิมเลยครับแดนแดนแดนโอ้ โหแม่ชิมด้วยนะ อืมเอแคลร์ไส้เยิ้มๆแน่นๆเห็นไหมไส้แน่นๆ
ไส้เยอะเหมือนเจลลี่ลูกตาเลย
อืม อืมอร่อยไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับอ่ะทำไมนิ่งอ่ะ ทำไมนิ่งอ่ะพี่ผ่านไม่ผ่านเอแคร์คุณแม่
มันแบบหวานหวานเกินไป
อ้าว ตายละแม่ต้องลดน้ำตาลลงเหรอไม่อยากแต่ให้คนอื่นมาชิมพี่ดีนพูดคนเดียวไม่เชื่อแล้วพี่ดีนอ่ะกินเยอะหรือเปล่าไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยอ่ะให้คนอื่นมาชิมได้ไหม
ได้
ได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่พี่ดีนให้แม่ผ่านไปทำ อี พี ต่อไปไหม
ไม่รู้
<laughs>
อันนี้ตัดสินไม่ได้อ่ะ
ทำไมตัดสินไม่ได้อะแล้วอย่างนี้จะได้ทำ อี พี ต่อไปไหมอ่ะ
คงไม่ได้แล้วล่ะ
โอ๊ย โอ๊ยจริงเหรอคุณแม่ต้องกลับบ้านแล้วเหรอทำ อี พี ต่อไปไม่ได้แล้วเหรอไม่ควรแล้วควรทำรายการต่อไปไหมครับ ไม่เลย <laughs> แม่ไม่เชื่อต้องให้คนอื่นแม่ขอตัวช่วยให้คนอื่นชิมอ่ะอีกทีหนึ่ง
เลิก เลิกกองแล้ว ทุกคนกลับบ้านได้ ไปเลยแม่
<laughs> น้องดีนมานี่ก่อนพูดใหม่พูดใหม่ไปต่อครับ
กลับบ้านดิ หวานเกินไปเลยครับทั้งผู้ชม
<laughs> แต่คนบอกอร่อย
แย่เล่นแย่เล่นครับ
ฮะ
แย่เล่น
เอาแย่เล่นใจหายหมดเลยชิมอีกชิ้นหนึ่งสิอร่อยไหมอร่อย
คือคือพอดีพอดี
พอดีพอดีได้ไปต่อไหม
ได้ไป
อ๋อโอเคสบายใจแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าใช่ไหมงั้นลาคุณผู้ชมแหมบอกแม่อร่อยกินตั้งสามลูกเลยนะ บอกแม่อร่อยกินสามลูกเลยนะ ฮะแหม สามลูกแล้วนะ
อืม
โอ้โหสามลูกเลยอ่ะ
อืมอืมอืม่อืมอืม
นี ด้าพาเข้าครัววันนี้นะคะติดตามได้สูตรนี้ค่ะใครที่อยากลองทำก็เอาไปทำได้เลยนะคะไม่ห่วงกันวันนี้เปิดเผยสูตรแบบครบเรียบร้อยเลยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะกับช่องของเราค่ะ DJ DADA Official นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะพี่ดีมาบอกเพื่อนๆหน่อยเลยว่ากด subscribe ยังไงทำไงกดกระดิ่ง
ปุ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณนะคะบ๊ายบายติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้านะบ๊ายบาย
เอแคแม่ผมอร่อยมากครับ
เออ